ถ้าคุณครูได้ยินคำว่าฝนตกหรือฟ้าร้องหรือ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกะใส่เขินเขินว่าสวยเหลือเกิน
และ
มีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับคนใดใด
กิจกรรมเมื่อกี้ก่อนเข้าสู่การเรียนการสอนคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
มีจุดโฟกัสอยู่ในเรา เมื่อเรามีการตั้งโจทย์แล้วก็มีการ การนำเพลงการนำนิทานมาใช้ค่ะเด็กก็จะโฟกัสในสิ่งที่เรียนแล้วก็อยากรู้ว่าในบทเรียนต่อไปเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรขอบคุณค่ะ
จาก ตรวจสอบความรู้เดิมของผู้เรียนทำไมต้องมีการตรวจสอบความรู้
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่แต่ฝีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง
ทำให้ สวนสัตว์เราออกมาในรูปแบบที่หน้าตาดูดี
ประมาณนี้ครับ Exhibit. And here's the exhibit or the show, and this is where we get the ticket, and you can see the lines going around the show with
ซึ่งเราก็จะเรียงเรียงจากสัตว์ที่ใช้พื้นที่มากที่สุดไปยังพื้นที่น้อยที่สุดนะคะ ทีนี้เรา ใช้สัตว์ทั้งหมด สิบสี่ ชนิดค่ะ ก็คือเต็ม limit เลย แล้วก็ใช้พื้นที่แต่ละชนิดเนี่ยใน
สัตว์แต่ละชนิดดูการดำรงชีวิตของสัตว์ด้วยว่าแต่ละเพศมันควรอยู่กลุ่มไหนยังไง เพราะว่าบริบทก็เหมือนมนุษย์ที่เราใช้ชีวิตแต่ละวันสัตว์ก็เหมือนกันค่ะเราจะแยกโซนของสัตว์ ว่าสัตว์ที่ดุร้ายกับสัตว์ที่มีความอ่อนโยน ลักษณะของการดำรงชีวิต และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความปลอดภัยสวนสัตว์ต้องมีความปลอดภัย เพราะเรา
ใบหญ้าเข้าไป การจัดสวนนะครับ มีช่องจำหน่ายตั๋วมี ticket นะฮะมีเรื่องของ gift shop เพิ่มเข้ามานะครับ รวมทั้งมีเรื่องของศูนย์อาหาร canteen รวมทั้งห้องน้ำด้วยก็จะเพิ่มเติมเข้ามาให้มีความสมบูรณ์มากยิ่ง
เป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์เกี่ยวกับน้ำนะคะ เป็นเกี่ยวสัตว์โซนประเภทเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีศูนย์อาหารที่ว่าเมื่อเดินไปสักระยะหนึ่งทุกคนก็น่าจะแบบว่าเริ่มหิวแล้วเฮ้ยฉันหิวจังเลย แต่ฉันขี้เกียจเดินออกไปข้างหน้าน่ะอ๋อไม่เป็นไรสวนสัตว์ของเราเรามีศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้เออนะคะ
แล้วก็ทำทางเดินที่ชัดเจน ทางเดินของเราจะไม่ทำติดกับกรงสัตว์นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนได้เข้าไปชมจริงๆ เพราะว่าถ้ามันอยู่ติดกับทางทางเดินนะคะ ทุกคนจะแค่เดินผ่านเฉยๆนะคะ ทีนี้
วดทรง วงเอวเปยอลังงานสร้าง คักอีหลี สนองวาสนาของอายแน่นา ได้ไหม
ต่อเวลาไม่ได้ก็พลาดไปนะครับผม ไผ่ร่วมใช้ด้วยกันได้นะครับผมแบ่งหน้าที่นะครับอย่าลืมแบ่งหน้าที่กันนะครับ ใครทำ เชือกฟางเราให้ทีมเขาม้วนอยู่แล้วครับผม ถ้าม้วนแล้วนะครับ กลุ่มไหนยังไม่ได้ครับหรือกลุ่มไหนเอาไปเติมครับผม
ได้ด้วยนะคะเออแล้วก็โทรวอวอเรียกไปนะคะงานหลักนี้นะคะก็ใช้ในการแบกให้หนักเฉยๆไม่ได้ช่วยอะไรนะคะค่ะประมาณนั้นขึ้นมาหน่อยเราก็จะใช้เป็นเออฟิวเจอร์บอร์ดในการเป็นโครงก่อน แล้วก็เอาโฟมมาช่วยอีกทีนึง แล้วก็เอากาวที่เหนียวแน่นของเราเป็นกาวหนังไก่ช่วยกันแปะพยุงให้มันเป็นรอบให้มันเป็นเรือลำนึงค่ะ แล้วก็จบด้วยเชือกฟางค่ะ แล้วก็จะมีไม้ค้ำค่ะ อันนี้เป็นตัว
เนี่ยมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันจะได้มีแรงพยุงแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยเราวางรอบๆเพราะนั้นแรงพยุงเนี่ยจะไม่ได้อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ที่อยู่แบบที่อยู่อาศัยข้างทะเลเพราะว่ามนุษย์กับนารีเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับบางบางทีสมมติถ้าทะเลาะกันเนี้ยก็เอาเรืออันเนี้ยออกหนี อ่าวิธีการทำของเรือเรานะคะก็คือขั้นแรกเนี่ยเราวางแผนกันที่แรกว่าเรามีแผนกันแล้วว่าจะเอาเรือเนี่ยวางเป็นแนวแนวแนวตั้งใช่ไหมแต่ทีนี้เนื่องจากวัสดุอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอเราก็เลย
แผ่นโฟมนะคะ แล้วก็ฟองน้ำโดยที่ ใช้แผ่นโฟมแผ่นใหญ่อยู่ด้านล่างแล้วฟองน้ำอยู่ตรงกลางเอยแผ่น แผ่นโฟมสีขาวอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้ ไม้ไผ่สองสองอันนะคะเป็นตัวผนังต้านเอาไว้นะคะแล้วก็จะมี ถัง ถังเปล่านะคะที่ไม่มีน้ำแล้วก็จะอยู่ ด้านหัวกับท้ายเพื่อเอาไว้สำหรับพยุงนะคะ
อันดับแรกเลยครับ สิ่งที่เราใช้เราใช้ รั้วของเล่นครับเป็นพลาสติกครับที่มีขนาดเบา เป็นแกนหลักเป็นกระดูกของเรือของเราครับแล้วเราก็ใช้ขวดน้ำกระจายโดยใช้ขวดน้ำเนี่ยผูกมัดทั้งสองฝั่งครับ โดยจำนวนขวดน้ำทั้งสองฝั่งจะมีจำนวนที่เท่ากันและจับเรียงเหมือนกันแล้วสุดท้าย
เป็นเรือที่ขับได้นะคะ นั่นคือเขามีพวงมาลัยนั่นเองนะคะ เขาสามารถขับเคลื่อนได้ตามเสียงเพลง เพราะเรือของเราชื่อว่า
อ่าโอเคครับผมอ่าชุ่มฉ่ำกันไปอ่า หนึ่งปล่อยครับ อย่าเพิ่งเย่ครับสามสิบวิครับผม อ่าค่อยๆจมลงไปแล้วครับตอนนี้น้ำสูงโอเคโอเคอ่านี่ดูท่าดูท่าก่อนดูท่าก่อนใจเย็นๆลากมาคนละ เวลาครับ โอเค จมครับผมครับครับเดี๋ยวบอกนะไม่จมนะ เพิ่งผ่านไปห้าวิครับใจเย็นครับผม นี่โชว์สมรรถนะครับว่าไอเรือฉันเนี่ยโอเคนะนี่ครับท่าที่ชอบท่าที่ชอบท่าที่ใช่ คุณเดี๋ยวต้องนั่งอย่างนี้ครับผมอ่า โอเคนะโอเคได้นะดีๆนะอ่าอ่าอ่านอนไม่นอนได้สิครับผมเออนอนได้เออแต่ห้ามหลับครับผม อ่าคุกิตอ่าหาท่าดีๆเออคว่ำคว่ำดีกว่าคุกิตคว่ำดีกว่าเออทวนไปลากจากด้านหลังเข้ามาทีนี้เออ อ่าได้ได้ได้อย่างนี้ได้อ่าไม่รู้นะผ่านไม่ผ่านนะครับผม นี่ อ๋อนับเวลาโอเคครับผมยังไม่ได้จับครับมัวแต่คุยอยู่ครับผมโทษทีครับผมอ่าเปลี่ยนเลยนะครับเช็คเลยอ่าเออ เหยียบผิดตัวเองเหยียบผิดอ่าเหยียบบันไดดิเหยียบบัน เปรียบเรือเออ เออ สามสองปล่อยครับ เห็นไหมครับเห็นไหมว่าเรือเขาสมรรถนะครับ เป็นเครื่องสั่นนะครับเราจะขายในเรื่องลาซาด้าครับเป็นเครื่องสั่นกระตุกนะครับผมไว้สำหรับนวดบั้นท้ายนะครับ เครื่องก็จะสั่นดีมากนี่กดกดเบอร์ห้านะครับถ้ากดเบอร์สามจะสั่นน้อยกว่านี้นะครับอันนี้เบอร์ห้ามันยังไม่ครบสามสิบวิครับผมสักพักตะคริวจะขึ้นนะครับพอสั่นเสร็จสักพักตะคริวขึ้นครับผมเห็นไหมครับอ้าปากค้าง เพราะว่ามันสุดยอดครับอุปกรณ์เข้ามากันก่อนครับผมว่าน่าจะเป็นการเออ เออก็สร้างด้วยกันแต่ทำไมฉันลงคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมอืม ไปด้วยกันไหมนะครับเออครูไอ้บอกแล้วตัดใจว่าไปเถอะครับผมครับ คนละอารมณ์ครับคนละอารมณ์ครับผม อ่าเมื่อกี้เจ้าแม่เข้าเราก็ไม่บอกเราโหก็จะขอหวยเออ
ใช่แน่สักที มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
หน้าตาเหมือนปลากระโห้เข้าไปใหญ่เลยเออ เฮ้ยคืออะไรเฮ้ยเฮ้ย หกแปดอ่างวดนี้หกแปดนะครับก็บอกแล้วครับผมหกแปดอ่ะ ไปครับช่วยกันมาทีละคนสองคนครับผม เอา โอ้ยใครเป็นคนออกแบบวะเนี่ยเออคุณไปคุยกันเองในกลุ่มนะว่าใครออกแบบนะตกลงกันดีๆ
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้